คาบกรรมภาพเคยเปรียบเทียบไว้ว่าคาบกรรมหมายความว่าเราซื้อน้ำปลาร้ามาหนึ่งขวด แล้วก็ใช้น้ำปลาร้าน่ะตำส้มตำจนหมดแล้ว แล้วขวดน้ำปลาร้ามันก็ยังมีกลิ่นของปลาร้าอยู่ เราก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ในขวดน้ำปลาร้า เวลาเรากินน้ำใหม่เนี่ยน้ำบริสุทธิ์นะ น้ำบริสุทธิ์เลยเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่แล้ว เราก็เอาน้ำเปล่าอย่างดีเลย ที่เขาขายเนี่ยลิตรละกี่บาทไม่รู้ว่าแพงๆเอามาใส่ในขวดน้ำปลาร้าถามว่าน้ำเปล่าที่ใส่ในขวดน้ำปลาร้าซึ่งมีกลิ่นของปลาร้าอยู่น้ำนั้นคือปลาร้าไหมไม่ใช่แต่ระหว่างที่เรากำลังดื่มน้ำบริสุทธิ์อยู่เนี่ยมันมีกลิ่นของน้ำปลาร้าอยู่คนบางคนรักษาจิตไว้ไม่ได้ก็เลยโมโหอ่ะ โมโหก็เอาขวดน้ำปลาร้าเนี่ยเขวี้ยงให้คนอื่นบ้างคือมันทำให้เรา คือกรรมมันจบไปแล้วก็คือมันหมดไปแล้ว การจะทำให้คาบกรรมมันหมดลงคือคุณจะต้องเพียรลดละกรรมบ่อยๆ เพียรลดละกรรมเพื่อให้จิตมันละเอียด จิตมันดีจิตมันสูงมันจึงจะทำให้คาบกรรมนั้นหมดลง โยมการลดละกรรมเพื่อให้ขัดเอากลิ่นปลาร้าในขวดนั้นออกอะบางครั้งนะมันล้างครั้งเดียวไม่ใช่ออกนะ แต่ปลาร้าไม่ไม่ไม่ส่งผลแล้ว คนบางคนมารักษาจิตไว้ไม่ได้ไง ตอนมาตอนมาขอขมากรรมเนี่ยโอ้กรรมมันหมดลงแล้วแต่อย่าลืมนะเมื่อใดก็ตามที่กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมมันเกิดกรรมครบสามกรรมนั้นมีทั้งกรรมและคราบกรรมทันที ถ้ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามขึ้นมาเนี่ย คราบกรรมเกิดแล้ว ต้องยอมรับนะ แต่เมื่อคราบกรรมอะตอนเห็นไหมสภาวะธรรมมันเกิดอะพระอาจารย์ขอขมากรรมจบแล้วนะจบละ ผ่านสักเจ็ดวัน แปดวันคราบกรรมมันยังมีไง ซึ่งตัวกรรมมันจบแล้วนะ เออแล้วก็มันทะเลาะกันเรื่องเดิมอะ แล้วบอกว่าพระอาจารย์อันนี้แปลว่ากรรมยังไม่จบใช่ไหมไม่ใช่ ไอ้ที่ไม่จบอะอารมณ์โยมไม่จบ ไอ้คราบกรรมเนี่ยพามากลายเป็นกรรมใหม่ซะงั้นเลยน่ากลัวอีก อาภาพก็ต้องบอกว่าต้องรักษาให้ได้คืออารมณ์เพราะอารมณ์เป็นครูสอนเราได้ดีที่สุดนั้นอย่าให้อารมณ์ความน้อยเนื้อต่ำใจมาเลยถ้าอารมณ์ความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดนะโยมไอ้ตัวคาบกรรมกลายเป็นกรรมใหม่ทันทีไม่จบภพจบชาติอะ จะเข้าสู่วงล้อกรรมใหม่ได้ครึ่งทางแล้ว เอาไปเอามามาดึงก็สู่วงล้อกรรมเก่าอีก อันนี้ ระวังคาบกรรม มันมันไม่ส่งผลนะ มันรำคาญใจ แต่ถ้ามันทะลุความแต่ถ้ามันรู้คำว่าความรำคาญใจแล้วเนี่ย มันเกินคำว่ารำคาญใจมันจะกลายเป็นอะไร กรรมใหม่ทันที ระวังคราบกรรมขัดให้ได้ลดละกรรมทำได้ทุกที่เลย อะไรก็ตามที่มันมันเป็นการฝึกสร้างความเพียร อะไรก็ตามที่เป็นการทำให้จิตของเราสงบลงได้เป็นการทำให้เกิดจิตที่มีสติสมาธิเรียกว่าเป็นการลดละกรรมทั้งสิ้น เราขัดห้องน้ำเนี่ยจิตเราดำเนินอยู่เรียกว่าลดละกรรมหมดจิตมันจะละเอียดขึ้นรักษาอารมณ์ได้มากยิ่งขึ้นมันคือการลดละกรรมหมด ทำได้ทุกที่อยู่บ้านก็ได้ ได้หมดเลยลดละกรรมได้หมดเลย ใช่เวลาเราลดละกรรมแล้วเช่นว่าเราเราล้างห้องน้ำเราทำครัวเนี่ยคนอื่นมาใช้เราเห็นเขามีความสุขเนี่ยเราก็คือการได้ลดละกรรมอย่างหนึ่งแล้วนะ